ก็คือตัวมะพร้าวนะครับที่หลังจากที่ฝานเลยจะมีลักษณะเป็นฝอยๆแบบนี้นะฮะขั้นตอนนี้นี่ต้องใช้ความพยายามและความอดทนอย่างสูงในการทำให้มะพร้าวเนี่ยออกมาเป็นฝอยๆแบบนี้นะครับผมต้องเอามะพร้าวเนี่ยมากระเทาะเปลือกออกให้มีลักษณะเป็นชิ้นๆแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นชิ้นใหญ่ได้ยิ่งดีนะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นก็เอามาสไลด์เป็นชิ้นบางๆลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็เอามาซอยแบบนี้อีกทีหนึ่งนะครับผมอันนี้เป็นวิธีซอยให้ได้ทีละเยอะๆนะครับผมต้องเอาหลายๆชิ้นเอามาวางซ้อนๆกันแบบนี้นะครับผมหลังจากนั้นก็เอาวางบนเขียงนะแล้วก็ซอย ก็จะได้แบบนี้เลยนะครับผมขั้นตอนนี้เนี่ยเรียกว่าต้องใจเย็นๆนะครับผมพูดถึงการกินเมี่ยงเนี่ยการทำมะพร้าวเนี่ยสามารถทำได้หลายวิธีนะครับ แต่วิธีนี้นี่เป็นวิธีที่ทดสอบแล้วนะครับ ทดสอบแล้วก็การันตีจากหลายๆคนนะครับว่าอร่อยมากเลยครับวิธีนี้ครับหลังจากที่ซอยเสร็จนะครับผมต้องเอามาวางเกลี่ยให้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับไล่ความชื้นในตัวมะพร้าวนะครับ จะทำให้การคั่วเนี่ยจะได้ง่ายนะครับผมมันไม่ติดกันเป็นก้อนนะครับ เวลาที่เราเอาลงกระทะเนี่ยมันจะเพิ่มความเร็วในการคั่วนะครับ มันจะกรอบเร็วนะครับ นี่ก็คือตัวมะพร้าวนะครับที่เอาไปคั่วเรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะหลังจากที่เกลี่ยตากไว้ให้มันแห้งไล่ความชื้นนะครับ แล้วก็เอาไปคั่วก็จะมีลักษณะเป็นฝอยๆแบบนี้นะครับ ซึ่งส่วนผสมของเมี่ยงนะครับ